นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ตบมือหนึ่งครั้งตบให้ดัง ตบให้อีกที ตบให้อีกเดินหนึ่งสองสาม หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 สโลแกนป.1 ค่ะ1 2 3
ป.1 อ่านออกเขียนได้ใน3 เดือน
เยี่ยมมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาทวนเพลงสระอานะคะ สระอาบนกระดานเราไม่ต้องดูก็ได้เพราะว่าเราร้องได้แล้วนะ กออากาอ่านว่ากาอ่านว่ากา มาเรามาเรารีบมาโรงเรียนมาอ่านมาเขียนจะได้เรียนสระอาจะได้เรียนสระอาจะได้เรียนสระอายืนขึ้นค่ะ หนูทำไมไม่ยืนคนสุดท้ายลูกยืนค่ะ กาโอเคนะคะ ไอตัวเล็กนั่งอยู่โต๊ะไหนเธออยู่โต๊ะไหนไปอยู่ที่เดิมค่ะ ไปอยู่ที่เดิมนะคะโต๊ะใครโต๊ะท่านให้นักเรียนเต้นอยู่ที่โต๊ะตัวเองอย่าเดินออกมานะลูกพร้อม กออากาอ่านว่ากาอ่านว่ากา มออามาอ่านว่ามาอ่านว่ามาอ้าวมาเรามาเรารีบมาโรงเรียน มาอ่าน
มาเขียนจะได้เรียนสระอา
จะได้เรียนสระอาจะได้เรียนสระอา ปีบรีปี นั่งลงค่ะ เงยหน้าขึ้นค่ะเงยหน้าขึ้น นักเรียนคะพูดดังๆสิคะสระอา ตั้งใจตั้งใจจะเล่นมือนะ เอาอา อา เสียงสั้นหรือเสียงยาว สระอา พูดสิสระอา นั่งตัวตรงค่ะนั่งตัวตรงมือวางบนโต๊ะสระอา สระอา สระอา สระอาอ่านว่า อา สระอาอ่านว่าอานะคะนักเรียนดูนะคะโทษนะลูก ออาอา ดังๆออาอา นักเรียนดูรูปสระอานะคะ นักเรียนลองเขียนสระอาบนอากาศ1 2 3ใช่ไหม อ้าวดูไหม1 2 2 3เราจะทำเป็นเหลี่ยมก็ได้เป็นโค้งก็ได้แต่ต้องสวยเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
แต่ครูให้นักเรียนทำ3จังหวะใช่ไหม
ใช่
เรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 นักเรียนคะขีดหน้าสระอาไว้ทำไมคะ ขีดที่อยู่ด้านหน้าสระอาไว้ทำไมคะเอาไว้ใส่อะไร
เอาไว้ใส่
ใส่อะไร ใส่พยัญชนะใช่ไหม ใส่พยัญชนะเรามาดูว่าครูจะใส่พยัญชนะอะไรบ้างให้นักเรียนเก็บมือไว้ที่อก เก็บมือไว้ที่อกไม่แค่ไม่แก่ไม่เกาใช่ไหมกติกาเราใช่ไหมคะ ไม่แค่ไม่แก่ไม่เกาไม่ทำอะไรทั้งนั้นค่ะหันหน้ามาทางนี้ค่ะ หันหน้ามาทางนี้ลูกจ๋าหันหน้ามาหาแม่นะคะ เอาดู หันหน้ามานี่ค่ะมาดูบนจอเลยค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ดังๆเลย O R R O R R O R R O R อ่านว่า O สระอาอ่านว่า อา เงยหน้าขึ้นแล้วดูจอพร้อมกันค่ะ O R R ดังกว่านี้ค่ะ เอาไหมค่ะ ยังไม่ดัง ยังไม่ดัง ดังกว่านี้ ดังกว่านี้ ต่อไปตัวที่สอง ตัวนี้ตัวอะไรคะ กอดอกค่ะทุกคนกอดอก กอดอกค่ะทุกคนกอดอกเลยค่ะกอดอกเลยค่ะอ่านพร้อมกันเลยนะคะ O R กา O R กา อ่านว่าอะไรคะ ดังดัง อ่านเวลาอ่านเราจะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นเป็นอันดับแรก ต่อไปอ่านว่าอะไรคะตัวนี้ อ่านว่าอะไรคะ โดอาดา ต่อไปอ่านว่าอะไร มองดูที่จอทุกคนนะคะอ่านว่าอะไรลูก อ่านว่าอะไร ต่อไป ดังกว่านี้ค่ะ โอ้ชื่นใจจังเลยตั้งใจฟังทุกคนเลยนะคะเนี่ยอย่ามองที่อื่นอย่ามองที่อื่นให้ดูที่จอมืออยู่ที่อก มือกอดอก มือกอดอกไหนอกอยู่ไหน
นี่
อกอยู่ไหน อยู่ข้างบนมือกระดกเก็บมือไว้ดีๆเลยอย่าให้มือหลุด อะไรนะ ต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ดังกว่านี้ เพราะเป็นบอใบไม้เราต้องอ่านออกเสียงบอเก่งมากค่ะต่อไปค่ะ ครูจะให้อ่านทีละคนนะคะ ถ้าไม่ตั้งใจอ่านอ่านไม่ได้นะลูกนะต้องตั้งใจดูนะคะเล่นไม่ได้นะคะอ่านว่าอะไรคะ ดังกว่านี้ค่ะ ต่อไป ดังกว่านี้ค่ะ ไม่ต้องมองไปที่อื่นค่ะให้มองดูที่กระดานลูก อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไร เดี๋ยวครูจะเรียกอ่านทีละคนค่ะอ่านว่าอะไรคะ พอเพิ่งอ่านว่าผอ ดังๆพอเพิ่งอ่านว่าผอ พอเพิ่งอ่านว่าผอ ขออาผา ตั้งใจเรียนนะลูกนะคนเก่งของคุณแม่นะคะ ต้องตั้งใจเรียนเดี๋ยวไม่ตั้งใจเรียนคุณแม่เสียใจเลยไหนใครรักคุณแม่ยกมือขึ้น ไหนใครรักคุณแม่ยกมือขึ้นกติกาของเราคุณครูว่าไงคะไม่พูดเวลาครูสอนใช่ไหม ใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาครูถามต้องตอบเข้าใจไหมลูก
เข้าใจ
อย่าพูดแทรกเวลาครูสอนนะลูกนะ เข้าใจหรือยังคะ
เข้าใจ
เรามาดูของเราต่อเลยนะคะ เราถึงตัวไหนแล้ว ถึงตัวไหนแล้วคะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ กอดกอ่านดังๆ ขออาขาต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ต่อไปค่ะ ขาอะไรลูก เคยเห็นขาไหม ขาคืออะไร หน้าผาใช่ไหมลูก โอเคน่ากลัวไหม เราอย่าไปนะลูกนะ
มันสูงมากเลย
ครับผมอันนี้อ่านว่าอะไรคะหออาขา ดังๆค่ะ ดังกว่านี้ ต่อไป อ่านว่าอะไรนะ พออาภาต่อไป ต่อไป ดังๆค่ะ ต่อไปค่ะ เต็ม10ให้เต็มเลยค่ะสำหรับคนที่ตั้งใจอ่านต่อไปค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ ต่อไปค่ะ วออาวา ดังๆ กออากางกางอกาง สีดำเป็นพยัญชนะต้นสีชมพูเป็นสระเก่งมากสีน้ำเงินเป็นตัว สะกดงองูเป็นตัวสะกดตัวสะกดคือตัวที่อยู่ท้ายคำหรือท้ายพยางค์เข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
เข้าใจไหมคะ เอาอ่านดังๆกออากากางอกัง ยังกอดอกอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าต้องกอดอก อ่ะกออากากางอกัง ต่อไป อะไรนะ จอจานเป็นอะไร พยัญชนะต้น นักเรียนฟังครูนะคะ จอจานเป็นพยัญชนะต้นพูดสิจอจานเป็นพยัญชนะต้น ตัวสีชมพูเป็นสระอาตัวสีน้ำเงินเป็นตัว สะกดจออาจาจางอจาง เอาดังๆที่สุดในสามโลกเลยค่ะจออาจาจางอจาง อะไรนะ เก่งมาก อ่านอะไร จออาชา ดังๆเลยจออาชา อันนี้อ่านว่า นออานะ อ้าวพอเก่งมากทีนี้ครูจะให้ยกมือว่าใครจะอ่าน ครูจะคลิกแล้วให้นักเรียนอ่านเจอตัวอะไรคนนั้นอ่าน อ้าวใครจะอ่านยกมือขึ้น เอายกมือทีละคนไหม หรืออ่านเป็นแถวก่อนไหม
อ่านเป็นแถว
รวมพลรวมกันเราอยู่เพราะนั้นให้สามัคคีกันก่อนอ่านเป็นแถวนะคะอันนี้แถวที่หนึ่งอันนี้แถวที่สองอันนี้แถวที่สามอย่าหยอกกันค่ะอย่าหยอกกันค่ะนักเรียนค่ะ อย่าหยอกกันนะลูกนะอ้าว คอยดูแทนทะเลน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 อ้าวพี่มานี่พี่เป๊ะอ้าวอ่านว่าอะไร อ่านดังๆเอาต่อ เอากลุ่มไหนจะอ่าน ยกมือ เอามือลงค่ะเอากลุ่มนี้อ่านยืนขึ้นทั้งกลุ่มเลยค่ะ เอาดูนะว่าจะได้ตัวไหนนะ เอาลุ้นด้วยกันเอาพวกเราตบมือแทนทะเลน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 อ่ะพี่มานี่ ดังๆค่ะ ให้เต็ม10ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับที่เพื่อนปรบมือให้เก่งมากนั่งลงเลยค่ะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ เยี่ยมมากเลยเอาต่อไปกลุ่มไหน เอากลุ่มที่สองเอาพวกเราลุ้นนะแทนทะเลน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 เร็ว แทนทะเลนแทนทะเลนแทนทะเลนอ้าวพี่มานี่พี่ อะไรนะ เอากลุ่มนั้นต่อเลยเร็วแทนทะเลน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 อ้าวพี่มานี่พี่ อ่านว่าอะไร เอาปรบมือ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ศิลปินเดียวเราจะชี้เดี่ยวแล้วนะ กูจะชี้เป็นเดี่ยวรายบุคคลเลยนะเอาไหม เอารายบุคคลหรือรวมกันอีก รวมกันทั้งห้องก่อนไหม พอครูปิดแล้วอ่านพร้อมกันเลยใช่ไหม เอาเร็วเอามาเริ่มเลย1 2 3แทนทะเลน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 อ่ะพี่มานี่พี่ อะไรนะ ยามอยาม อะไรเป็นพยัญชนะต้น เอา ตายแล้วตายแล้ว อะไรเป็นพยัญชนะต้น ยอยักษ์ครูเล็กคะดูเครื่องให้ด้วยค่ะอะไรเป็นพยัญชนะต้น อะไรเป็นสระสีอะไร เก่งมากอะไรเป็นตัวสะกดนะ แม่กลมมีมอม้าสะกด แม่กลมมีมอม้าสะกด แทนทะเลนแทนทะเลนแทนทะเลนตบมือแล้วเดี๋ยวตบมือจะได้ โอเคแทนทะเลนแทนทะเลนแทนทะเลนครูเล็กมาคิดด้วยค่ะ ครูเล็กคิดครูให้ด้วยค่ะ แทนทะเลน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 อ่ะพี่มานี่ เอาใหม่แทนทะเลน เอา ครูเล็กคิดครูค่ะ แทนทะเลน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 พี่มานี่พี่ไหนละกลวยคุณนิดอ่ะ เอาเรียนหากลวยไม่เจออีกอ่านว่าอะไรคะ อะไรนะ ฮอนกฮูกอ่านว่า ฮอนกฮูกอ่านว่า สระอาเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว มันอยู่ที่ไหนคะ ข้างหน้าหรือข้างหลังพยัญชนะ เก่งมากขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ปรบมือเดินทางคนนี้ดัง ยกขาขึ้นมาลูกว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง ว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง ว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง ชักแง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 ชักแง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 ชัก ชัก นั่งลงค่ะ เก่งมากเลยนะคะเมื่อตะกี้ที่เราเรียนไปก็คือการอ่านและเขียนคำที่ประสมสระอานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูพันตุลาการครูพันก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะอย่าพูดลูกอย่าพูดอย่าเพิ่งพูดนะคะหันหน้ามาทางนี้ค่ะหันหน้ามาทางนี้ค่ะ ต้องการที่จะเผยแพร่ขยายผลให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ได้ไหน ในกี่เดือนคะ เอาสโลแกนป.1 พร้อมกัน1 2 3
ป.1 อ่านออกเขียนได้ใน3 เดือนเราทำได้เราทำได้
ขอบคุณมากๆค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ